หกล้อแต่งซิ่งนะครับไอ้นี้หกล้อแต่งซิ่ง ดูรอบรถดูรอบรถดูรอบรถ คนขับเช็ดเอาเช็ดเอานะครับตอนนี้ครับคนขับเช็ดอย่างเดียวครับ ไม่รู้จะทำอะไร เครื่องเสียงก็ทำเองนะครับไอ้นี้ ไฟนีออนนะครับไฟนีออนนะครับเกี่ยวๆเนี้ยไฟนีออน ผมก็ไม่รู้จะทำอะไร แล้วคลิปมาลงดีกว่า ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ